แต่งหน้าที่ดีก็ต้องเมาป่ะคุณพี่รู้จักหยิ่นวอร์ป่ะ
รู้จัก
เฮ้ยเขาเป็นยังไง
เธอเอางี้นะหยิ่นอะหล่อเท่ตามสไตล์แต่คนชื่อวอคุณพระตกก้านสุดน้ำเนื้อไม่อาบค่ะ
โอ้ย แต่นี้ได้ได้ยินข่าวอย่างหนึ่งมานะจริงๆเขาอาบนะแต่ว่าผู้จัดการเขาอะไม่อาบน้ำเลยค่ะ
แล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ดู YouTube
ไม่แต่ว่าคนคนที่ชื่อวอเขาจะชอบเป็น
พี่มองทำไมนะ
อืมทำไมอ่ะคนที่วอลทำไมอ่ะ
น่ารัก
โอเค
น่ารักผู้หญิงเขาใจตามใจใครอยากทำอะไรก็อ่ะ
โอ้ยผิวดีสุดๆอะแบบดีแล้ว
ใครอยากใครอยากทำอะไรก็ทำใครอยากไปไหนก็ไป
ผิวดีมาก
ทำไมไหนติดคุณพี่ทำไม
ตรงนี้สิวเยอะหรอคะหรือว่าไง
เที่ยวเยอะเสียมัน
เยคนพี่อะไรคะเขาอะอยากตกหมึกตกปลาอยากตกปลาตอนสี่ทุ่มว่าไง
แล้วทำไงเราตามใจเขาไหม
ก็ต้องตามใจเพราะว่าคนน้องเขาก็ตามใจ
สรุปใครตามใจใคร
ก็ทั้งพี่ทั้งน้องก็ตามใจกันนะคะ
เขาก็นอนด้วยกันปะ
ตบเขาจับคืนแรกอ่ะเขาไม่ได้นอนด้วยกันอย่างคนพี่เขามานอนใช่ไหมส่วนอย่างคนน้องอ่ะเขามาตามจ้าเขามารับจ้า
สามเอ็ด
คนพี่อ่ะเขาจะเป็นสไตล์นี้เขาเป็นสไตล์แบบว่าต้องทำหรอไม่ทำได้ปะ
เขาเป็นดาราเบอร์ใหญ่
อย่างนี้เลย
เวลาขอกินน้ำเขาจะเป็นยังไง คนน้องอ่ะ
ขอโทษนะครับไม่ทราบว่ามีน้ำให้ผมดื่มไหมครับหรือว่าผมคอแห้ง
เออพี่แล้วที่คือเขาเมากันมาคุณพี่จะรู้เรื่องของยายคุณพี่นั่นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพี่
เฮ้ยคุณพี่คูณยี่สิบมาหรือเปล่า
นี่คุณแล้ว
เขาก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ดูภายนอกก็ดูแบบน่ารักเรียบร้อยเนาะมันชื่ออะไรนะ
แว แว
เออเออเออ
มันเล่นเรื่องอะไรนะกลอะไรนะกลช่าง
คนกิโมโนปะ
ไม่ช่างกลเลยวะ
เออช่างคนตีกันโตคิงใช่ไหม
กล
คือจำไม่ได้คือเขาไม่ได้ดังไงฉันก็จำไม่ได้ไง
เออ คนน้องชื่ออะไรยียีนไง
อ๋อคนน้องหยิหล่อคนนี้หล่อนะ
เออคนนั้นเล่นเรื่องอะไรนะ
อุ้ยคนนี้เล่นเล่นกลรักรุ่นพี่คนนี้คือหล่อค่ะหุ่นเจ็บเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ
ผมบอกตายแล้วเหรอ
เออเขาด้วย
อ่ะ
โกรธอะไรปะเนี่ยไม่แป๊บนึงนะแล้วแป้งที่เขาใช้ทาแป้งอ่ะเปียก